เดวิด เบ็คแฮม
ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ
เบ็คแฮมคือนักเตะที่มีเครื่องหมายการค้าคือการเปิดบอลที่แม่นยำและยิงฟรีคิกสุดอันตราย แต่นอกจากนั้นเขายังมีอีกหนึ่งอาวุธลับนั่นก็คือการยิงจากแถว2อันเฉียบคม เบ็คแฮมเกิดในเมืองเลตันสโตนในกรุงลอนดอน โดยพ่อของเขาเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมักจะเดินทางไปดูการแข่งขันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่เสมอ และนั่นคือเหตุผลให้เบ็คแฮมใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอมา เมื่อผู้เล่นชุดใหญ่ของสโมสรออกจากทีมไปเมื่อสิ้นฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจึงนำนักเตะจากเยาวชนขึ้นมาเล่น และเดวิด เบ็คแฮมก็เป็นหนึ่งในนักเตะเหล่านั้น เบ็คแฮมสามารถทำประตูได้ในนัดแรกของฤดูกาลที่เอาชนะเวสต์แฮมไป 3-1 และได้ลงเล่นเป็นตัวจริงถาวรนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในฤดูกาลแรกของเบ็คแฮมนั้นเขาได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพ ชื่อเสียงของเบ็คแฮมเริ่มโด่งดังขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 1996 เมื่อเขายิงประตูจากครึ่งสนามเข้าไปในนัดที่พบกับวิมเบิลดัน และนั่นเป็นการปูทางให้เขาติดทีมชาติอังกฤษเป็นนัดแรกในวันที่ 1 กันยายนปี 1996 ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่อังกฤษพบกับมอลโดวา และในฤดูกาลนั้นเขายังได้รับรางวัลนักฟุตบอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ PFA ซึ่งโหวตโดยผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย เบ็คแฮมโชว์ผลงานได้ดีมากๆในฤดูกาล 1998 ถึง 1999 โดยการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จสูงสุดในฤดูกาลนั้น เมื่อสามารถคว้าแชมป์รายการสำคัญได้ถึง 3 รายการ คือพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยเบ็คแฮมมีส่วนร่วมอย่างมากในการทำประตูในการแข่งขันนัดสำคัญ ผลจากการเล่นที่มีประสิทธิภาพในฤดูกาลนั้นทำให้เบ็คแฮมก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะแถวหน้าของวงการฟุตบอล เบ็คแฮมได้รับตำแหน่งกัปตันทีมชาติอังกฤษและมีบทบาทอย่างมากในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2002 โดยเฉพาะนัดที่เอาชนะทีมชาติเยอรมนีไปได้ 5-1 และตีเสมอให้อังกฤษเสมอ 2-2 ในนัดเจอกับทีมชาติกรีซซึ่งทำให้อังกฤษเข้ารอบสุดท้ายในที่สุด เบ็คแฮมค้าแข้งอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกว่า 13 ปี และลงสนามกับทีมทั้งหมด 394 นัดทำได้ 85 ประตู จนกระทั่งปี 2003 เบ็คแฮมก็ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยตัวไปให้เรอัลมาดริดด้วยค่าตัวประมาณ 35 ล้านยูโร การย้ายทีมครั้งนี้ถูกวิจารณ์ว่าเรอัลมาดริดต้องการซื้อความเป็นดาราของเดวิด เบ็คแฮมเพื่อหวังรายได้จากการขายสินค้า มากกว่าต้องการตัวเบ็คแฮมจากฝีมือการเล่นฟุตบอล ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเสื้อของเดวิด เบ็คแฮมนั้นขายหมดทันทีในวันแรกที่เขาย้ายมาอย่างเรอัลมาดริดแต่ทว่าเดวิด เบ็คแฮมก็ใช้ผลงานปิดปากพวกนักวิจารณ์ด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด 155 เกมและยิงได้ 20 ประตูกับ 25 แอสซิสต์คว้าแชมป์ลาลีกาได้ 1 สมัยในตลอด 4 ปีที่ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดและหลังจากที่หมดสัญญากับเรอัลมาดริดเบ็คแฮมก็ย้ายไปเล่นให้กับอีก 3 สโมสรอย่าง LA Galaxy และ AC มิลานในช่วงระหว่างปี 2007 ถึง 2012 และคว้าแชมป์เมเจอร์ลีกสหรัฐได้ 2 สมัย ก่อนที่ในปีสุดท้ายของเดวิด เบ็คแฮมจะย้ายไปเล่นให้กับ PSG คว้าแชมป์ลีกเอิงส่งท้ายการเล่นฟุตบอลอาชีพในปี 2013 ตลอดอาชีพการเป็นนักฟุตบอลเดวิด เบ็คแฮมลงเล่นทั้งในนามทีมชาติและสโมสรไปกว่า 799 นัดทำไป 139 ประตูและ 94 แอสซิสต์ ส่วนใครที่ชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับและในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Then it's your chance to be ruthless.